เวลาที่ หลังจากเรามอบทองคำและเราเล่ากับทางหลวงเรียบร้อยแล้วเวลานี้ ได้ทีหลังนี้ ทองคำได้6ทองคำได้6 กิโล 7 บาท 60 10 ตังค์นะ เรื่องล่าได้ดอลลาร์ได้ 19,358 ดอลลาร์หลังเราได้หลังจากมอบแล้ว มอบวันที่10เมื่อผ่านมาเรียบร้อยแล้วเมื่อเราตั้งต้นใหม่ ได้แล้วเวลานี้สำหรับทองคำ6 กิโล 7 บาท 10 ตังค์ ดอลลาร์ได้ 19,358 ดอลลาร์ นี่เราตั้งตรงนี้อีกเริ่มต้นอีก มาถึง500 กิโลก็ เริ่มมอบอีกเป็นระยะระยะ เพราะตอนนี้ได้กำหนดใหม่แล้ว ว่ามอบแต่ละครั้งให้ได้500 กิโลแล้วมอบจริงส่วนดอลลาร์ติดตามหลังกันไป แต่ตอนมากก็ติดใกล้ชิดกับดอลลาร์ ชิดอยู่คราวที่แล้วนี่นะ ดอลลาร์เรา ก็อ่อนใจอยู่แล้วเราไม่แทบจะว่าจะไม่หวัง300 ดอลลาร์นะ เดี๋ยวก็ปูปราบมาเลยกองบุญใหญ่มาใส่สตูไปคอเลยนั่นเห็นไหมล่ะ เราตกลงก็ดอลลาร์เราได้ถึง300,000 ดอล คราวที่แล้วนี้ แล้วทองคำก็ได้500นี่คราวต่อไปดอลลาร์เราก็ ไม่อยากสงสัย ว่ามันจะไม่ติดตามกันนะมันจะติดตามกันใกล้ชิดใกล้ชิดกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลาทองคำเราได้ถึง10 ตันดอลลาร์นะ แน่ใจไปเลยแหละว่างั้น ต้องได้10 ล้านว่ะ10 ล้าน10 ล้านดอลลาร์ นี่แหละตู้ใจของเราที่ตั้งเอาไว้สำหรับเงินสดนั้นก็ยัง ที่ใหญ่พี่น้องหลายทราบแล้ว มันก็ตายทั่วประเทศไทยเงินสดเรา ทางไหนก็จำเป็นมองไปด้านไหนด้านไหนจำเป็นรอบตัว แล้วจะทำไง ไอ้ทองคำคลังหลวงเราก็ต่อคลังหลวงนะไอ้คนนี้ก็รอบข้าง ไม่ทราบว่าออดว่าอ้อนว่าขอว่าอะไรอยู่ทางนี้ทางนี้นะ รอบอยู่ตลอดเวลา ในวันนั้นมันแทบจะไปเว้นแต่ละวันนะที่ผู้มาติดต่อขอความช่วยเหลือจากเรานะ เริ่มตั้งแต่โรงพยาบาลมา โรงพยาบาลนี้เป็นระดับหนึ่งนะ จากนั้นมาก็ลงร่ำลงเรียน ที่ก่อสร้างจะเป็นต่างๆเราไม่ค่อยให้นะ ก่อสร้างที่ไม่ค่อยจำเป็นนะเราต้องเรียนเหตุผลทุกอย่าง สมควรที่ จะให้มากน้อยอย่างไร แล้วเราให้เองเมื่อเหตุผลลงกันเรียบร้อยแล้วมากหรือน้อยแล้วควรทุ่มเลย เพราะความจำเป็นมันบอกชัดเจน ถ้าว่าไม่จำเป็นก็ลด มากจำเป็นมากน้อยอย่างไรเราก็ลดลงตามขั้นถ้าไม่จำเป็นมาขอแบบโกโก้ขอแบบเห็นเขาขอก็ขอแบบโกโก้นี่ทั้งไม่ให้ทั้งดุด้วยไล่กลับด้วยอย่างนั้นนะเราหลายขั้นนะ มันลืมตัวพวกนี้นะ เงินคนทั้งแผ่นดินก็หามาเพื่อแผ่นดินไทยเรา ก็เราก็ทั้งที่อยู่ในแผ่นดินไทยจะคิดช่วยกันเพียงเท่านี้เท่านี้มันไม่ได้หรือไม่ให้นั่น ไปจะมาขออีกนะแบบนี้นะนั่นเห็นไหมเอาเลยอย่างนี้นะเรา ต้องให้มีเหตุมีผลทุกอย่าง เมื่อที่เราจ่ายเงินที่เราหลายเราจึงตายใจได้ตลอดมาเลย เพราะอำนาจแห่งความเมตตามันครอบหมดเกินกว่าที่จะมาหยิบอันนั้นหยิบแบบนี้มันครอบหมดแล้วจะหยิบอะไร แม้ตั้งแต่มันหมดไปแล้วมันยังอยากให้อยู่ตลอดจะว่าอะไร นี่ไปหาหยิบอะไรอะไร เนาะมันไม่ลงเลยนะหัวใจลงไม่ได้เลยนะถ้ายิ่งเป็นเรื่องมัวหมองทุจริตไม่ได้เด็ดขาดเลยเนี่ยท่านทั้งหลายฟังสิทำรู้จะเป็นอย่างนั้นนะไม่มีที่แจ้งที่ลับ แต่ไม่มีเลยเรื่องที่แจ้งที่ลับที่ไหนมีแต่เหตุกับผลสมควรไม่สมควรถูกต้องตามธรรมหรือไม่ถ้าขัดธรรมตัดกับทันทีเลยเป็นอย่างนั้นนะ เราปฏิบัติต่อตัวเองเราก็ปฏิบัติมาอย่างนั้น เมื่อถูกต้องตามธรรมผลก็ได้มาเป็นลำดับลำดับไม่ขัดธรรม เพราะเวลามาปฏิบัติต่อโลกเฉพาะอย่างยิ่งต่อชาติไทยเรานี้ เราก็เอาอันนี้มาปฏิบัติเพราะอันนี้เป็นแบบ พยายามกว้างเข้ามาปฏิบัติเต็มเพลเข้ามาสู่หัวใจจากนั้นก็ดำเนินออกก็ต้องออกเป็นธรรมเป็นธรรมด้วยกันหมดนะ เราทำสุ่มสี่สุ่มห้ามาได้ยังบอกแล้ว พอพูดอย่างนี้แล้วกันนี่มันก็มา ติดกับข้าวสารนี่แหละ ผู้สั่งไปเลยผิดพลาด ได้มาแล้วเขาก็ตกกระไดพลอยโจร ตกกระไดพลอยโจรว่าไงที่สั่งข้าวแบบนี้แหละ ความมุ่งหมายของเราสั่ง สำหรับที่จะมาจ่ายคนทุกคนจนมาแจกดังที่เคยปฏิบัติมายังไม่ได้พูดถึงสัตว์คราวนี้นะ นี่ก็เลยเอาข้าวประเภทของสัตว์มา เมื่อมัน มาดูเมื่อวานนี่เรามาดู มันผิดพลาดเลยโทรศัพท์เดี๋ยวนั่นเลยถามถึงนั่นเลย ให้ได้ความเขาก็ตกกระไดพลอยโจรอย่างนี้ก็ได้นี่นะ พอเราว่าสั่งข้าวนี้มันผิดไปไงคือข้าวนี้สำหรับเราสำหรับให้สัตว์แต่เวลานี้เราจะสำหรับแจกคนนะ เขาว่าคนจัดมันผิดไปมันผิดตั้งแต่คนสั่งเลยจะเป็นคนไทยเป็นคนสั่งว่าหม่อมราชวงศ์นู่นน่ะสั่งมาของเล่นเมื่อไหร่โอ้ผิดเอาอย่างหนักเพราะฉะนั้นถึงได้ใส่กันหนักอะที่ขนาดหม่อมราชวงศ์มาสั่งผิดนี่ก็ใส่ตุ้มเลยเข้าใจไหม เลยไม่ได้บอกเขาว่าเอาให้สัตว์ให้คนเขาก็ฟาดมาเรื่องสัตว์มา ที่พอทราบชัดแล้ว เขาก็ขอถวายเลยเนี่ยเขาจะตัดใหม่ส่งมาให้เราเลย อันนี้มันเป็นแบบตกกระไดพลอยโจรเขาต้องถวายเลยจะเอาคืนยังไงกันใช่ไหมล่ะ ทางโน้นเขาจะถวายเลยบอกเราไม่เอาเราบอกเราไม่ได้ขอแบบนี้เราไม่ได้สั่งแบบนี้ เราจะสั่งเราสั่งแบบนั้นนะ เขาขอถวาย เขาขอถวายเลยเราก็บอกเราไม่เอาเราจะแต่อันนี้ก็ไม่ส่งคืนคือเราจะรับอันนี้ไปทาง นู่นน่ะทาง อะไรวัดหลวงตาบัวนั่นนะวัดอะไร
วัดป่าหลวงตาบัวครับ
วัดป่าหลวงตาบัวเนี่ยตกลงเสือเรามันก็มีวาสนาพวกวัวพวกควายในวัดมีวาสนานะแล้วมันก็อาศัยหม่อมราชวงศ์นี้แหละ แล้วตีลงแรงๆแล้วก็มันมีส่วนที่จะยกก็ต้องยกสิเข้าใจถ้าไม่ใช่นี้สั่งผิดพวกนี้ก็ไม่ได้กินนี่มันควรยกเราต้องยกสิใช่ไหม นี่แหละที่นี่ก็เลยตกลงอันนี้เราก็เอา ส่วนสั่งข้าวมาแจกประชาชนก็ไม่ลดเอาจำนวนตามเดิม 2,000 ถุงถุงละ5 กิโลนะ
ครับ
กำหนดถุงละ5 กิโล 2,000 ถุงอันนี้ก็จะมาแจกอันนี้สำหรับอันนี้ก็ ผลพลอยได้มีแล้วเสือก็มีวาสสัตว์มีวาสนาเอาไปเลย นี่ก็ได้ ติดต่อกับ ท่านเสเรียบร้อยแล้ว ท่านเสแล้วเป็นผู้รับภาระอันนี้ล่ะทุกอย่างไปส่งประชาชนไหนนี่ท่านเสแล้วล่ะ เป็นผู้รับเลยรับเลยนี่มื้อเช้านี่ก็ติดต่อกันแล้วท่านนั้นก็พอใจทันทีนะ นี่จะเอาไปทางวัดป่าหลวงตาบัว ส่วนข้าวเราจะแจกตามนี้ นี่พูดถึงเรื่องเหตุเรื่องผล เราไม่ได้ทำสุ่มสี่สุ่มห้าบอกแล้วอะไรก็ตาม อย่างผิดอย่างนี้ก็ต้องพิจารณาผิดถูกนั่นมีแง่ไหนแง่ไหนควรแก้ไขยังไงไงอย่างนี้เช่นอย่าง พอว่าเขาสั่งผิดอันนี้เขาจะเอามอบเขาถวายเลยแล้วเราก็บอกเราไม่เอามันขัดกันนั่น เมื่อเขาแต่ง ทางพวกเราเนี่ยแต่งทนายขึ้นฟ้องกันเลยตกลงเราได้ต้องยอมลดตัดสินอ่อนลงเลยให้อันนี้นะ แต่มีข้ออีกว่าต่อไปจะทำอย่างนี้นะนั่นเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวเราก็ ข้าวนี่ก็จะเอาไปตามนู่นละสงสารพวกสัตว์ ในวัดเรา วัดป่าหลวงกระบัวโอ้ยเต็มไปหมดอันนี้เราก็เห็นใจท่านจันนะ ไอ้เราก็ท่านจันนี่ท่านจันนี่เป็นพระวัดป่าบันตาด ทั้งบวชแล้วก็อยู่วัดป่าบันตาดมาตั้งหลายปีด้วยไม่ต่ำกว่า6 ปีมั้งจากนั้นก็ท่านก็เลยมาอยู่ทางเมืองกาญพอดีเขาถวายที่นี้ เมื่อถวายที่นี้เราก็คำนึงคำนวณพิจารณาถึงสถานที่บำเพ็ญของพระ ประโยชน์ที่จะได้การจากการบำเพ็ญของพระเป็นสถานที่เหล่านี้มันห่างไกล ดูไม่ค่อยมีพระกรรมฐานที่ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติธรรมจริงมาอยู่ในแถวนี้เราเลยรับที่นี่ให้ รับที่นี่ตามเจ้าของเขามาถวายเราคือตามปกติแล้วเขาถวายที่นี้มากต่อมากนะถวายเรานะวัดกรรมฐานนี่ การสร้างวัดนี่รู้สึกว่าสร้างง่ายมาก แต่อาจจะเป็นรายบุคคลรายบางอาจารย์ก็ได้นะแต่สำหรับเรานี่มากจริงๆเราไม่ได้รับนะ เรารับอันไหนเราต้องเป็นภาระนี่มีเหตุผลอย่างนั้นนะ อย่างวัดปทุมธานีนี่ก็ทางศรัทธาเขาก็ถวายเราก็มาพิจารณาในช่องนี้แถวนี้เป็นยังไงยังไง ตกลงก็เลยรับเขารับแล้วก็ต้องหาผู้มาอยู่ก็ได้อาจารย์เจียเนี่ยนิมนต์ท่านมาอยู่ท่านก็มาให้ทันทีจึงปลดเปลื้องภาระของเราไปอย่างนั้นนะรับที่ไหนต้องเป็นผู้รับผิดชอบทุกอย่างมันถึงถูกไม่ใช่รับสุ่มสี่สุ่มห้า โอ้ยไม่เอาอย่างนั้นไม่เอานี่แหละวัดเสือกับวัดอันเนี้ย กับวัดปทุมธานีนี่ก็เราเป็นผู้รับให้ก็ต้องหาคนมาอยู่ มันทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมีเหตุมีผล ไม่ได้ทำสุ่มสี่สุ่มห้านะ ทำแบบทำดักดักโอ้ยไม่เอาอย่างนั้นไม่เอา นี่เราพูดเรื่องอะไรเลยลืม อย่างนี้แหละพูดไปพูดไปหลงไปลืมไปนะ
ที่เขา
เนี่ยฮะ
ถวายที่ให้สร้างวัด
นั่นแหละนี่พูดถึงเรื่องเหตุเรื่องผล ในการปฏิบัติตัวเองและหน้าที่การงานของตัวเองขอให้พี่น้องทั้งหลายคำนึงถึงหลักเกณฑ์บ้างนะ อย่าทำสุ่มสี่สุ่มห้าอยากกินอะไรก็กินซื้อดะไปเลยอย่างนี้สุ่มสี่สุ่มห้าอยากใช้อะไรก็ใช้ดะซื้อดะซื้อดะซื้อดะคนไม่มีเหตุผล คนเช่นนั้นล่ะเป็นคนหลักลอย ไม่มีหลักมีเกณฑ์นะ คนมีหลักมีเกณฑ์ต้องมีเหตุมีผลกำกับตัวเอง ว่าการทำอย่างนั้นผิดหรือถูกการใช้การสอยการซื้อการขายแบบไหนแบบไหนผิดหรือถูกคำนึงคำนวณให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยลงมือทำลงไปแม้จะผิดพลาดก็ไม่มากเพราะได้พิจารณาเต็มกำลังแล้วมันผิดพลาด เรียกว่าความฉลาดไม่พอนะ แต่เราได้ใช้ความพิจารณาถ้าไม่ใช้ความพิจารณาแม้คนฉลาดก็เสียไปได้ไม่สงสัยมันโง่ตรงที่มันไม่พิจารณานั่นแหละปัญญาจะมีอยู่เต็มตู้เต็มหีบเมื่อไม่นำมาใช้มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร นี่พวกเราทั้งหลายยิ่งเป็นชาวพุทธขอพี่น้องทั้งหลายได้คำนึงถึงความ ปฏิบัติตัวเองนะการปฏิบัติตัวเองส่วนตัวครอบครัวเจ้าเรือนสังคม ให้ต่างคนต่างปฏิบัติมีเหตุมีผลหลักเกณฑ์ กำกับตัวเองแล้วอะไรถ้าเสียก็ไม่มากนะ ไอ้แบบละอย่างที่เป็นอยู่เวลานี้ เสียนะเดินไปไหนมันอดไม่ได้นะเนี่ยดูไปตลอด คือทำเป็นแบบฉบับของโลกทั้งฝ่ายเหตุที่จะต้องดำเนินตามธรรมนี้ถูกต้องดีแล้วนะผลได้เป็นที่พึงพอใจถ้าลงปฏิบัติตามธรรมไม่ผิดไม่พลาดแต่นี้เรามันไม่ได้ปฏิบัติตามธรรมที่โกโลโกโส มองดูคนทั้งคนนี่มองหาตัวคนมันไม่เห็นนะถ้าเห็นถ้าเรื่องกิเลสแล้วเต็มตัวเลย มีเสื้อชั้นนอกชั้นในกิเลสมันมีหลายชั้นเข้าใจไหมเครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวหรูหราฟู่ฟ้าไม่ทราบกี่ชั้นนี่แหละพวกบ้าเข้าใจไหมฟังให้ดีนะ ฟังที่เนี่ยมันไม่ใช่บ้าอย่างมากอย่างไม่ถึงเสียสติสตังล่ามโซ่แล้วก็ตามนะ อันนี้บ้าสุรุ่ยสุร่ายเนี่ยนี่ต่อไปกลัวจะได้ล่ามโซ่ไว้มันจะเลยสุรุ่ยสุร่ายไปอีกซี่ต้องเตรียมหาโซ่นะพวกนี้นะเข้าใจไหมหาโซ่มัดขาเจ้าของนั่นแหละอย่าไปมัดขาใครนะ มันสุรุ่ยสุร่ายเสียคน คำมีเรื่องไม่เอามาใช้ แล้วก็มิดหนำซ้ำยังเหยียบย่ำทำไปเลยทำไม่มีความสำคัญอะไรยิ่งกว่าตัวกิเลสที่มันสกปรก ฟุ่มไฟ อะไรฟุ่มเฟือยหรูหราฟู่ฟ้านี่คือกิเลส มันไปไหนนี่ล้มละนาไปตามมันแล้วนะมันทำนี่ถูกเหยียบไปเลยแหลกไปเพราะฉะนั้น คนเรามันถึงหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้นี่ หาเงินหาทองหาข้าวหาของกันมาตั้งแต่วันรู้จักเดียงสาภาวะหามาจนกระทั่งวันตายกิเลสจะมาถลุงตลอด อย่างที่จะเก็บไว้เป็นเนื้อเป็นหนังเป็นผลประโยชน์แก่ตนเช่นมีมามากน้อยแบ่งกินและแบ่งทานอย่างนี้มันมีแต่แบ่งให้กิเลสกินไม่เราไม่อยากว่าแบ่งกินให้กิเลสกินแบ่งให้กิเลสไปถลุงหมด แล้วส่วนแบ่งทานมีเพียงนิดน้อยยังหิวหวงแทบเป็นแทบตาย เนี่ยใช้ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่มีเหตุมีผล การแบ่งทานเป็นสาระสำคัญมากที่สุดยิ่งกว่าเราที่เอาเข้ามากินมาใช้ในลำตัวของเราไม่มากนะตัวเรากว้างแคบขนาดไหนที่จะเอามาบำรุงรักษาตัวเองนี้ไม่ได้เสียหายมากก็คือไม่ได้เสียถ้าเรารู้จักประมาณก็ไม่เสียมากนะ เสียไปจากการจับจ่ายนะไอ้ถ้าเราสู้สุร่ายฟาดให้เท่าไรก็ไม่พอเท่าไรก็ไม่พอ อันนี้ก็เพื่อร่างกายของเรา พอด้วยพอก็เพื่อร่างกายเป็นส่วนหนึ่งทีนี้เพื่อบุญเพื่อกุศลนี่ยืดยาวมากนะ เพื่อธาตุขันธ์ของเรานี่เรามีมากมีน้อยอาศัยกินอยู่ปูวายถึงวันตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายก็หมดปัญหาในชาตินี้นะมีมากมีน้อยก็ตาม ยุติกันเวลาลมหายใจขาดใครลมหายใจขาดคนนั้นยุติการก้าวเดินการใช้การสอยการอยู่การกินจากวัตถุที่เราหามา แล้วก็ทิ้งมานั่นละอันนั้นนะ ร่างกายนี่ก็ทิ้งมาอย่างนี้ถ้าไม่เผาไม่ฝังกันเน่าเฟะนั่น มีแค่นี้แล้วนะเรื่องร่างกาย สุดวัตถุสิ่งของเงินทองใครก็ทราบว่าอาศัยชั่วกาลชั่วเวลาแต่กิเลสมันไม่ได้บอกว่าอาศัยชั่วกาลชั่วเวลาได้มันไม่พอมันไม่พอใจสิ่งที่ให้พอใจก็คือขอให้ได้เต็มใจ เต็มใจเท่าไหร่มันก็ไม่เต็มอีกแหละเพราะกิเลสมันไม่เคยมีความอิ่มพอมีแต่ความหิวโหยตลอดไปนี่แหละเราประมวลออกมาแล้วว่าวัตถุภายนอกนี้เราอาศัยในชีวิตของเราที่เป็นอยู่นี้เท่านั้นหมดนี่แล้วก็หมด สิ่งของเงินทองอะไรจะไปสวรรค์นิพพานตกนรกก็ไม่ไปเราเองต่างหากผู้โง่เขลาและผู้ฉลาดที่จะไปตกนรกได้และไปสวรรค์นิพพานได้หาบาปหาบกรรมก็คือตัวเราเอง แล้วบุญกุศลเทิดทูนจะไปสายสวรรค์นิพพานก็คือตัวเราเองเพราะฉะนั้นขอให้แยกนะ การอยู่การกินกินมาตั้งแต่วันเกิดการทานไปยังไง เรา ได้ทานมีความสนิทติดแนบกันไปกับการกินไหม ถ้าการทานไม่มีมีแต่การกินนี่ขาดทุนนะ เกิดมาก็เกิดมาขาดทุนอยู่ขาดทุนตายไปขาดทุนไปเกิดอีกขาดทุนอีกมีแต่ความขาดทุนศูนย์ต่อตลอดเวลาใช้ได้หรือคนเราทั้งคนทั้งที่แดนมนุษย์เป็นแดนที่กลั่นกรองมนุษย์ให้เป็นคนดิบคนดีปฏิบัติให้เป็นสาระประโยชน์แก่ตนทั้งชาตินี้และชาติหน้าทำไมเราจึงมาสร้างตั้งแต่ความร่มจมในมนุษย์ของเราสร้างความมั่งมีดีเด่นทางอรรถทางธรรมทางบุญสนให้เข้าใจบ้างเหมือนท่านผู้ดีทั้งหลายมันไม่ได้เหลือให้ถามเจ้าของบ้างนะ ถ้าถามคนอื่นให้คนอื่นมาถามมันเกิดเรื่องเกิดราวอย่างน้อยหงุดหงิดเป็นอารมณ์หาว่าเขาดูถูกอยู่ย้ำอย่าย้ำตัวเองให้เจ้าของถามตัวเองล่ะเพราะตัวเองเป็นตัวการพาล่มพาจมไม่ใช่ผู้อื่นผู้ใดนะให้พากันคิดการสร้างบุญสร้างกุศลนั้นมันใช่เรื่องน้อยนะเรื่องใหญ่โตพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้มานี่เพราะอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลหนุนมาตลอดหนุนมาตลอดจนได้เป็นศาสดาเอกเดี๋ยวนี้พ้นไปแล้ว พระพุทธเจ้าพ้นโลกพ้นจริงๆไม่มีคำว่าสมมุติทั้งหลายในสามแดนโลกธาตุนี้จะไปเข้าสัมผัสในจิตของพระพุทธเจ้าที่บริสุทธิ์เรียบร้อยแล้วได้เลย นี่แหละอำนาจแห่งบุญแห่งกุศล การทานมากน้อยทานไปทานไปออกไป มากน้อยตามความเสียสละของเราตามกำลังบังชาตามศรัทธาของเรา ไปมากน้อยมันก็เข้ามามากน้อยนั่นแหละเราทานไปไหนไม่ไปนะ จึงว่ากรรมไม่ขึ้นอยู่กับใครกรรมดีกรรมชั่วไม่ขึ้นอยู่กับใครนะใครทำชั่วที่ลับก็ตามที่แจ้งก็ตามไปเหมือนเราไปจับไฟในห้องคนเดียวละ ไปจับไฟในห้องนะปิดประตูให้ดีแล้วไปจับไฟจับแรงๆนะเพราะห้องไม่มีใครเห็นไฟนี้จะไปร้อนให้จับฟาดมันทั้งสองมือกำเลยนะเราอยากจะให้เอาเด็กแดงไปเผาแล้วมันแดงโล่อยู่ในห้องนั้นเราก็ไปปิดประตูดีๆแล้วก็ไปจับ ไอ้ เหล็กให้มันแดงโล่มันจะเป็นยังไงฟังเสียงร้องนี่ดังแก๊กแก๊กในห้องมันร้อนมันจะตายฟังเสียงตดแตกป้าป้ามันทั้งตดทั้งขี้ทั้งร้องทั้งทางเพราะไฟเผาหัวมันอยู่ในที่ลับเข้าใจไหมอันนี้คนทำความชั่วในที่ลับก็เป็นแบบเดียวกันกับคนปิดประตู เผาตัวเองหรือเหมือนปิดประตูตีหมา ปิดประตูดีแล้วไม้หัวลงไปหมาวิ่งจะไปแล้วแงกแงกขี้แตกทะลักนั่น นี่แหละคำว่ากรรมจึงไม่มีที่แจ้งที่ลับเอาที่ทำความดีทำในห้องในหับทำที่ไหนก็ตาม ความดีเป็นความดีไม่ได้เป็นที่แจ้งที่ลับพอที่จะมาบีบบังคับความดีความชั่วให้ไม่ให้ได้ผลนะมันอยู่กับเราทุกคน นี่เราให้ทำนะ มีมากไม่น้อยแบ่งกินแบ่งทานเถิดพี่น้องทั้งหลายท่านทั้งหลายจะมีหวังตลอดตลอดด้วยอำนาจแห่งทานของท่านทั้งหลายนี่นะความดีของท่านทั้งหลายมีทานเป็นพื้นฐานของนิสัยมนุษย์เราที่เป็นชาวพุทธนะ มีมากมีน้อยเราจะมามันมีเท่านั้นมีเท่านี้มีแต่อุบายกิเลสจะเอาไปกินนะกิเลสนี่มีมากมีน้อยไม่ว่าถลุงหมดเลยมันไม่ได้ว่าอันนี้มีน้อยไม่เอาละบ้างไม่ว่านะกิเลสนะถ้าไปทำบุญให้ทานไอ้มีน้อยไม่ได้ไปทานแล้ววันนี้เนี่ยออกแล้วนะมีทางออกถ้าเรื่องกิเลสแล้วมีมากมีน้อยรวบวุดเลยกองรับเหมาคือกิเลสก็ไม่ได้คิดนะพวกเราเป็นยังไง นี่ละมันเสียท่าให้กิเลสเพราะขออยากให้พากันเสียท่ากับกิเลสเราเป็นลูกชาวพุทธพระพุทธเจ้าองค์เอกศาสดาเอกในโลกเหนือครูบาอาจารย์ก็นำธรรมะมาสอนพวกเราให้ขอยึดไปปฏิบัติตัวเองไม่มากไม่ได้มากหรือน้อยขอให้เป็นแบบลูกศิษย์ที่มีครูเดินตามครูอย่าแซงครูไปตามชั่วช้าละมกไม่ดีให้พยายามเดินตามครูถ้าว่าเราทำคุณงามความดีนี่ตกนรกสัตว์โลกนี่ตกนรกได้ทั้งนั้นไม่มีใครไปสวรรค์นิพพานได้เลยนิพพานก็ว่างสวรรค์ก็ว่างพรหมโลกก็ว่างว่างหมดเพราะคนทำความดีไปทางดีไม่ได้เนี่ย จะเป็นยังไงที่เนี่ย คนทำความดีกับคนทำความชั่วคนชั่วอย่างได้มนุษย์เรานี่ไปดูที่ลาดยาวเป็นยังไงเวลานี้จนหาที่นั่งที่หลับที่นอนที่ขับที่ถ่ายไม่ได้แล้วมันแน่นด้วยความชั่ว คนชั่วแล้วไปกองอยู่ในสถานที่ชั่วที่แบบสันดานทรมานเป็นยังไง
มันมีที่อยู่หรือไม่อยู่คนชั่วคนดีมีที่อยู่เหมือนกัน แดนนรกนี่แน่น อัดแน่น มนุษย์เรานี่ก็อัดแน่นอยู่ในเรือนจำเห็นไหม แดนสวรรค์ เต็มไปด้วยคนดีนั่น แต่ว่าอัดแน่นเมื่ออัดแน่น คนดีไปไหนมีแต่ความดีคำว่าอัดแน่นนั้นเป็นความทุกข์ความทรมานไม่มีในความดีในคนดีทั้งหลายแต่นรก แดนนรกนี่อัดแน่นเท่าไหร่ยิ่งทรมานยิ่งอัดเข้าแน่นเข้าแต่ทั้งหลายยิ่งไหลเข้าไปแล้วไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเหยียบหัวพระพุทธเจ้าไปต่อหน้าต่อตาแล้วก็ไปโดดลงนรกนรกไปอัดแน่นอยู่ในนรกแล้วไปบ่นอะไรนรก คำว่าอัดแน่นนรกไม่ได้เป็นทุกข์นะความอัดแน่นมันเป็นทุกข์สำหรับบุคคลทั้งอัดแน่นด้วยกรรมประเภทหนึ่งทั้งกรรมชั่วที่ตัวทำประเภทหนึ่งสองอัดสามอัดเข้าไปมันเป็นยังไงมนุษย์เราใครอยากไปไหมอยากไปนรกใครอยากไปนรกให้ฟุ่มเฟือยดีๆนะเอาให้เก่งๆนะมีห้าไปยืมเขา10ไปที่ไหนเงินหากินไม่เพียงพอเอามาใช้ไม่เพียงพอไปกู้คนนั้นยืมคนนี้กู้จน ลืมนิจนเสียนิสัยไม่ได้กู้ได้ยืมเขาอยู่มาได้วันหนึ่งปวดหัวจะตายไปนะนี่มีไหมในเมืองไทยของเรานะทั้งที่เป็นเมืองพุทธนะ ถ้ามีให้รีบกำจัดไม่กำจัดจะลงนรกทั้งเป็นนะอย่าทำอวดพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้เลิศเลอแล้วเราเป็นลูกศิษย์ตถาคตหาความดีหาความสุขความเจริญตามเสด็จท่านให้ตามเสด็จในทางที่ถูกที่ดีให้ฟังเสียงครู มันถึงถูกเสียงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เสียงครูเสียงอาจารย์เราจะเป็นที่แน่ใจเราไปตลอดทำคุณงามความดีเนาะมันอบอุ่นไม่ใช่เล่นๆนะ เป็นอยู่ในใจนี่นะใครไม่เห็นก็ตามก็เราเป็นคนทำเองบุญก็อยู่กับเราประกาศจ้าอยู่ในหัวใจเราเนี่ยไปที่ไหนก็เย็นสบายสบายคนทำชั่วไปที่ไหนก็หลบก็ซ่อนเห็นไหมพวกขโมยพวกเที่ยว ฉกเที่ยวลักเที่ยวขโมยเที่ยวปล้นเที่ยวจี้แล้วไปที่ไหนมันหาที่ลับๆเลยไปอยู่หลบๆซ่อนๆอยู่เวลาไปฉกไปลักเขาก็ไปแบบหลบๆซ่อนมาอยู่ตามลำพังก็หลบๆซ่อนๆกลัวเขาจะมาบีบคอมันละสินั่นทำความดีอยู่ไหนสบายหมดสบายหมดพี่น้องหลายจำทุกคนนะสร้างความดีเรามีพออยู่พอกินแล้วให้ทานนะอย่าทิ้งเปล่าๆนะ อันนี้เป็นการทรมานตนอย่างหนัก จะไม่มีทางไปนะปิดตันอั้นตู้คือคนไม่มีการเสียสละไปที่ไหนจนกรอกจนมุมตลอดพบไหนก็มีแต่พบจนตรอกจนมุมพบที่ไม่พึงปรารถนาเนี่ยแต่มันก็ไปโดนเขาที่เราผู้ทำความจนตรอกแก่ตนนั่นแหละนะ หากันจำไม่นะวันนี้กระเทศเรื่องแบบนี้นะเราอยากพบอยากเห็นพี่น้องทั้งหลายชาวพุทธเราค่อยเดินตามทางของศาสดาเรียกเสด็จตามครู ไม่แซงหน้าแซงหลังด้วยอำนาจของกิเลสเหยียบหัวพระพุทธเจ้าไปดังที่เป็นอยู่เวลานี้เหยียบนะมองไปที่ไหนก็จะดูไม่ได้เอาหูหนวกตาบอดไปอย่างนั้นแหละถึงเวลาจะแนะนำสั่งสอนก็พูดบ้างสิจะทำไงไม่งั้นมันก็จะจมจริงๆเนี่ย ถ้ากันจำเอานะ เอาละวันนี้เทศแล้วเนี่ยเหนื่อยแล้วนะพูด ว่าจะไม่เทศนานมันไปถึงไหนแล้วเทศที่นี่ เหนื่อย
คณะผู้ร่วมบุญถวาย เป็นเงินไทย 5,600 บาทกับเงินเหรียญ20 เหรียญเจ้าค่ะ
เอาพอใจพอใจ นี่เรียกว่าการให้ทานเนี่ย เมืองไทยเราคลังหลวงเราก็ไม่จนกรอบจนมุมเราก็อยู่ชุ่มเย็นในเมืองไทยเรานั่นจากนั้นบุญกุศลหนุนเราไปอีกเรียกว่าเป็นมหากุศลเข้าสู่ใจ วัตถุนี้เข้าสู่คลังหลวงเพื่อชาติไทยทั้งชาติอยู่ด้วยกันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขส่วนบุญส่วนกุศลที่เราให้ทานนี้เป็นสมบัติของเราแต่ละคนละคนหนุนเราให้ไปสู่สถานที่ดีคติที่พึงหวังจำนะ เนี่ย ไม่ล่มจมละนี่มาอีกแล้วเนี่ย100 ดอนเนี่ย โอ้มาเป็น100 ดอนเลย ให้พอเลยพอ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปคัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สาเพปุเรนตุสังกปาจานโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวันตมันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวาทานเต อายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุ
เนอะตอนนั้นละเสร็จแล้วเลิกกันได้แล้วนะ เลิกกันได้แล้ว